ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่วัดบรณบรรพตพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเมตตาจากพระธรรมวชิรธีรคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงโดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ปกครองเยาวชน ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน และพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีดังกล่าว ในโอกาสนี้พระธรรมวชิรธีรคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง นำผู้ร่วมพิธีขลิบผมนาคจำนวน แปดสิบเจ็ด รูป ซึ่งสามเณรจะได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และอยู่ในศีลจารวัตรตามหลักปฏิบัติ ทางพระพุทธศาสนาถึงวันที่ หก พฤษภาคม รวมเป็นเวลา สิบเจ็ด วัน โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ตลอดจนภาคีเครือข่าย รับสมัครเด็กและเยาวชน ผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา และมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติบูชา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้มีโอกาสปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้และปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดการประพฤติดี ส่งผลดีแก่สังคมโดยส่วนรวม รู้จักใช้เวลาว่างระหว่างปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีจิตสำนึกเคารพเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดี รวมทั้งได้พัฒนาจิตใจ รักษาศีลให้เกิดสติ สมาธิ และปัญญา เกิดความรักความผูกพัน ความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และสามารถนำหลักธรรมตามพระพุทธศาสนามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ลงพื้นที่เยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ชมกล้องถ่ายภาพจอประสาทตาพระราชทานที่ห้องผู้ป่วยนอก พี โอ ดี ตา เยี่ยมผู้ต้องขังป่วยแผนกอายุรกรรมหญิงพร้อมมอบของเยี่ยมและเยี่ยมชมรถเอ็กซเรย์พระราชทานโดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขพร้อมคณะเดินทางไปยังเรือนจำกลางนครสวรรค์รับฟังการดำเนินงานของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมทั้งรับฟังการดำเนินการของโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนและสถานพินิจจังหวัดนครสวรรค์ เดินเยี่ยมชมภายในเรือนจำแดนแรกรับห้องกักโรคเยี่ยมสถานพยาบาลมอบของให้แก่ผู้ต้องขังป่วยและพิการจำนวนสิบราย ตรวจเยี่ยมมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขตรวจเยี่ยมโรงเลี้ยงโรงฝึกวิชาชีพเยี่ยมชมห้องแม่และเด็กพร้อมมอบของให้แก่ผู้ต้องขังหญิงที่ตั้งครรภ์จำนวนสองรายและมอบของแก่ผู้ต้องขังหญิงชราและป่วยจำนวนสิบราย จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมภายในทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นได้แก่โรงเลี้ยงสถานพยาบาลและมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข และเดินทางไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหกนครสวรรค์เพื่อตรวจเยี่ยมห้องพยาบาลห้องเรียนหอนอนและโรงครัว สุดท้ายเดินทางไปยังสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตรวจเยี่ยมโรงอาหารเยี่ยมชมห้องเรียนห้องพยาบาลและหอนอนพร้อมพูดคุยกับเด็กและเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่วัดอุดมธานีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายสุประสินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระครูปริยัติโพธิสุนทรเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายกเจ้าอาวาสวัดอุดมธานีพระอารามหลวงให้การต้อนรับ พร้อมกับหน่วยงานราชการผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเข้าบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาที่มุ่งให้นักเรียนและเยาวชนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมความสำนึกในความเป็นไทยมีจิตสาธารณะอย่างพอเพียงมีความพร้อมเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในสังคมด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมที่เป็นนิสัยเป็นการปรับพฤติกรรมเด็กและเยาวชนไทยให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดีงามเป็นพลเมืองที่ดีของชาติและเกิดพลังสืบสานพระพุทธศาสนา โดยในการบรรพชาครั้งนี้มีนักเรียนและเยาวชนสนใจเข้าร่วมในกิจกรรมจำนวน แปดสิบหก คน โดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรและประธานสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกหัวหน้าส่วนราชการและองค์กรต่างๆทุกภาคส่วนในจังหวัดนครนายกได้ร่วมกันขลิบผมผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบหก คน ชาวบ้านเกือบหนึ่งร้อยคนรวมตัวกันร้องเรียนผู้สื่อข่าวหลังเจ้าของที่ดินได้นำเสาปูนกว่าหนึ่งร้อยต้นและท่อปูนขนาดใหญ่จำนวนสิบเก้าอันมาวางปิดถนนเมนทางเข้าออกภายในหมู่บ้านปากเกร็ดวิลเลจซอยสองในตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมากว่าสามสิบแปดปีสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนกว่าเจ็ดร้อยหลังคาเรือน ทำให้ต้องขับอ้อมและเดินเท้าไปไกลหลายกิโลเมตรอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือประสานกับทางเจ้าของที่ดินให้ช่วยเปิดทางใช้สัญจรได้ตามปกติซึ่งก่อนหน้านี้พื้นที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะของโครงการหมู่บ้านดังกล่าว นายสุรศักดิ์ใสสะอาดชาวบ้านในหมู่บ้านกล่าวว่าตนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นถนนลูกรังตอนหลังจึงมาสร้างเป็นถนนปัจจุบันชาวบ้านตั้งแต่ซอย ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับสิบหก จะเข้าออกทางนี้เพราะเป็นถนนเมนด้านในมีบ้านอยู่ประมาณเจ็ดร้อยหลังคาเรือนในหมู่บ้านทั้งหมดมีกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน บ้านของตนเองอยู่ด้านในตรงทางเชื่อมระหว่างซอยซึ่งได้รับความเดือดร้อนกลัวว่าหากเกิดอัคคีภัยในหมู่บ้านหรือการสัญจรลำบากเนื่องจากเจ้าของที่ปิดทางรถที่จะเข้าออกต้องรอขับสวนกันทีละคัน ด้านของนายชนะวิทย์กัดกลิ่นกล่าวว่าได้ติดต่อไปทางเทศบาลเพื่อแจ้งความเดือดร้อนแต่ทางเทศบาลแจ้งว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเอกชนไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ตนคิดว่าชาวบ้านในหมู่บ้านก็เป็นคนในพื้นที่ของเทศบาลจึงอยากให้เข้ามาช่วยเหลือเจรจาไกล่เกลี่ยให้ จากสภาพอากาศที่แห้งแล้งและร้อนจัดในจังหวัดนครสวรรค์ในขณะนี้ส่งผลให้ผักชีที่ปลูกหลายร้อยไร่ในตำบลบางม่วงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เกิดอาการใบไหม้แห้งกรอบตายนึ่งขนเน่าสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกร นางพรทิพย์แพรพูลเกษตรกรในพื้นที่หมู่หกตำบลบางม่วงอำเภอเมืองนครสวรรค์บอกว่าพื้นที่ของตำบลบางม่วงมีเกษตรกรปลูกผักใบและผักชีฝรั่งกันเป็นจำนวนมากแต่ในปีนี้มีแสงแดดและสภาพอากาศร้อนหนักกว่าทุกปีจนส่งผลกระทบกับผักชีเสียหาย ขณะที่เกษตรกรทำผักชีรายอื่นๆก็ประสบปัญหาเดียวกันทั้งหมด บางคนต้องเปลี่ยนผ้าสแลนใหม่เพื่อกรองแสงแดดช่วยบรรเทาความร้อนให้กับต้นผักชีแต่บางรายต้องหยุดทำเป็นการชั่วคราวเนื่องจากหาน้ำใส่ไร่ผักชีและสู้กับสภาพอากาศที่ร้อนจัดไม่ไหว
ใบไหม้เลย ไตนึ่ง พวก เน่า ใบเน่า เน่ากก แทนที่จะได้มันก็ไม่ได้ ก็ต้องตบลงมา เห็นเห็นเลย แต่เป็นบางที่ก็จะแห้งแล้ง น้ำแห้งต้องคอย ต้องคอยดึงต้องคอยดึงคอยอะไรขึ้นมา ประมาณนี้พี่
ผลผลิตก็จะเสียหาย
เยอะ
เยอะ
เยอะ แต่บางคนเขาก็จะมีวิธีของเขาเป็นเป็นเป็นเจ้าของป่าเขาจะมีวิธีของเขาแต่ละคนที่แตกต่างกันไป
แต่แต่ทุกคนก็ต้องประสบกับใบแห้งใบ
ใช่ประสบพี่ ไม่มีเจ้าไหนประสบประสบทุกคนแต่อยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อย ประสบหมด อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยแค่นั้นเอง นี่
แล้วมันร้อนกว่าปกติทุกปีไหม
ปกติโอ้โหร้อนกว่าทุกปีพี่ หนูไม่เคยเอาพัดลมมาเป่าเลยนะนี่ต้องเอาพัดลมมาเป่า แต่ทุกคนต้องมีร่มนะ ไม่ร่มเลิบเดี๋ยวเนี่ยแฟนหนูเขาไม่เคยใส่หมวกนะนี่ต้องมาใส่หมวกโอ้โหไม่ไหว หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยโพกหน้าหนูก็ต้องมาโพกต้องเอาเอาแป้งมาทาอะไรก็ไม่รู้ให้มันให้มันดับร้อนอ่ะ มันต้องทำทุกอย่างที่มันให้มันหายร้อนเบาร้อนนะพี่
ซึ่งนอกจากเราแล้วผักชีก็รับผลกระทบด้วย
ได้แบบมาก อันนี้กระทบเยอะ เยอะ เยอะเยอะจน ผมหนูคิดว่าเจ้าของไร่ก็คงตามๆกันนี่เนี่ยเป็นตามๆกันนี่เนี่ย ขนาดคนถอนยังแย่แล้วคนแล้วเจ้าของจะเป็นไง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับวันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม ห้า เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ หนึ่ง อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชนถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว สอง ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีดสองเส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับการป้องกันขั้นที่สอง คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงาน ควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง สาม เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย สี่ การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง เอส ดี เอ ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ห้า ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด มาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
คือหนังสือที่เปี่ยมล้นด้วยความรู้ คือครูผู้ที่ให้การศึกษา คือรอยยิ้มแห่งความหวังจากฟากฟ้า คือเมตตา ที่ให้ไทยทุกทุกคน เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือวันแก้วส่องสุขทุกข์ทั่วทินนี้ คือดนตรีกวีศิลป์ที่สืบสาน คือดอกไม้แห่งภาษา ที่เบ่งบานคือสายทานประสานไทยสู่สากล เรียบง่ายงดงามและสูงส่ง ทรงเป็นสายใจไทยทุกแห่งหน ทรงแบ่งเบา ราชภาระนานา ทรงเป็นขวัญใจของประชาชน คือสยาม บรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคนคือสยามบรมราชกุ มารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจ ที่คนไทยคุ้นตาคือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน